มา เปิดหม้อดู โอ้โห ขนมอะไรเนี่ย ออกจากตู้เย็นใหม่ๆยังแข็งอยู่เลย ตอนนี้อ่อนแล้ว เอาใส่จาน ขนมอะไรนี่เขาเรียกขนมอะไร เสร็จแล้ว จากนั้นชงกาแฟ จึ๊บ สองช้อน ต่อไป คอฟฟี่เมต หนึ่ง สองช้อน เรียบร้อย ปิดฝา ดูสิจะอร่อยไหม เทน้ำร้อนลงไป อ๋อน้ำหกนิดหน่อยไม่เป็นไรคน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  โอเค เรียบร้อยได้แล้ว